เอ๊ะพูดถึงเรื่องของมาตรการด้านสาธารณสุขล่ะครับพอเราจัดงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเรื่องของมาตรการทางสาธารณสุขเนี่ยเราได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่จะร่วมงานยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยในในส่วนของขบวนเนี่ยนะคะก็จะมีการกั้นแน่นอนนะคะก็คือไม่ให้ใครเข้าไปถึงตัวขบวนนะคะผู้ที่ร่วมขบวนทุกคนก็จะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อน
ครับ
นะคะสำหรับเรื่องของคนที่เข้าอยู่ในขบวนแห่ทั้งหมดนะคะส่วนในคนของคนที่ไปเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเราขอความร่วมมือนะคะเราจะมีเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตก็คือขอดูเรื่องของอาการฉีดวัคซีนครบตามจำนวนหรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยเราขอถึงสามเข็ม
ครับ
นะคะแต่ถ้าหากว่าใครที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบสามเข็มเนี่ยตามจุดจัดงานต่างๆเราจะมีบริการเรื่องของการตรวจ เอ ที เค ด้วยนะคะเป็นการเพิ่มความเรื่องของความปลอดภัยให้กับทุกคนแล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ตลอดงานมีจุดให้บริการแอลกอฮอล์การจุดตรวจวัดอุณหภูมิจะมีกระจายทุกที่ทางสาธารณสุขเองเนี่ยจริงๆท่านก็จะหนักใจและท่านก็ต้องยอมรับเป็นพิเศษนะคะในการในการที่จะยอมให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นคือเอาจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมทำใจด้วยเหมือนกันค่ะทั้งทั้งสองท่าน
ครับ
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 เพราะจำนวนผู้คนมากๆเนี่ยมันโอกาสมันก็จะมีเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องขอความร่วมมือทุกท่านว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วก็ของตัวท่านเองรวมไปถึงครอบครัวที่ท่านจะต้องไปพบเนี่ยเราต้องมีรักษามาตรการหนึ่งคือแมสเนี่ยต้อง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะเราจะไม่มีการบริการอาหารเลยในบริเวณของการจัดงานนะคะ
อืมครับ
สำหรับคนที่เข้าร่วมขบวนเนี่ยก็จะมีการแจก box set นะคะเป็นอาหารกล่องเดี๋ยวนี้คนเชียงใหม่จะคุ้นเคยกับการทานอาหารกล่องแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะไปประชุมหรือว่าไปสัมมนาที่ไหนนะคะผู้จัดงานจะจัดเป็นอาหาร box set ให้กลับบ้านหมดเลยนะคะเราจะไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยมีนิยมนอกจากว่าเรามีประชุมทั้งวันถ้าประชุมทั้งวันเนี่ยเราก็จะมีการกระจายคนไม่ให้เกิดการหนาแน่นสาธารณสุขเองนะคะแล้วก็ทางสำนักงานควบคุมโรคที่หนึ่งเนี่ยนะคะท่านก็มากวดขันมากเป็นพิเศษเลยงานทุกงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงของปีใหม่ปีนี้เนี่ยนะคะสงกรานต์ของบ้านเราเนี่ยต้องผ่านการอนุญาตของคณะกรรมการโรคติดต่อต้องมาเล่าให้คณะกรรมการฟังก่อนว่าคุณมีมาตรการสำหรับการป้องกันพลเมืองที่จะไปร่วมกิจกรรมนั้นมากอย่างไรเพียงพอหรือไม่นะคะก็จะมีคำแนะนำออกไปว่าต้องทำให้ได้แล้วก็จะมีฝ่ายตรวจนอกจากการบอกไปว่าจะต้องมีอะไรหนึ่งสองสามแล้วเนี่ยก็จะมีฝ่ายตรวจก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ที่มีการจัดงานแล้วก็ทางฝ่ายปกครองต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบในการดูแลมาตรการต่างๆด้วยอันนี้เราก็คิดว่าเราพยายามทำกันอย่างเต็มที่แล้วเชียงใหม่เองในช่วงที่มีการปล่อยให้เราเป็นเมืองนำท่องเที่ยวได้เนี่ยเราก็ผ่านการจัดกิจกรรมใหญ่ๆมาหลายครั้งเราก็คิดว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะที่เราจะสามารถผ่านมันไปได้
ครับ อืม